ความเชื่อผิดๆเรื่องเงินที่ทำให้คุณจน เรื่องเงินออมไม่มีเงินเก็บ แล้วก็พยายามที่จะออมเงิน พยายามที่จะเก็บเงิน แล้วก็พูดถึงแต่รายจ่าย พูดถึงแต่หนี้ คุณโฟกัสที่อะไรสิ่งนั้นเติบโต โฟกัสแต่ว่ามันไม่มี มันหาไม่ทัน มันไม่พอใช้ ความเชื่อว่าอยากรวยจะต้องมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ทำงานให้มากขึ้น เราเชื่อตามๆกันมา ถ้าคุณมีไอเดียที่เจ๋ง คุณทำสิ่งที่ใช่ของตัวเอง คุณทำอันเดียว คุณก็รวยทั้งชาติแล้ว เพราะฉะนั้นจริตของเราคืออะไร คุณอย่ามีความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับเรื่องเงิน ว่าคนมีเงินมันก็ต้องมีเงินเก็บ ถ้าคุณเก็บเก็บเก็บอย่างเดียวไม่ใช้ มันจะหาทางออกทางอื่นอยู่ดี เช่นโรคภัยไข้เจ็บ หรือคุณจะไปโดนโกง ความเชื่อที่ผิดมันคือมุมมองในการมองเงิน มุมมองในการเห็นว่าความรวยคืออะไร ถ้าคุณมีมุมมองใหม่เกี่ยวกับเงิน ถ้าคุณมีไอเดียที่เจ๋ง บางคนไม่จำเป็นต้องทำงานหนักเลย แต่เขาก็สามารถอยู่ได้ มันเกิดจากอะไร มันไม่ใช่เพราะเขาเก่งกว่าคุณ เขาขยันกว่าคุณ หรือเขาทำงานหนักกว่าคุณนะ